ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเงินและเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเพี้ยวเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา ให้มามาสีตา จะพาเธอไปดูดมาริฮวานา บอกให้เธอมาตรงนี้นะ จะจัดให้ลายที่ถ้าเธอวันนา แต่ผมไม่ชอบปามาริฮวานา
สวัสดีครับน้อง
ดูแล้วมันจะด่าผมขอแดกเหล้าดีกว่ามันเป็นอาการที่เกิดมาจากไบโพลาร์ ต้องห้ามตัวเองไว้กูดูดไม่ได้เด็ดขาด Black Label วางอยู่บน that table I'm ready ช่วยไปบอก that lady Black Label take a shot take double ผมไม่กลัวอยู่แล้วผมไม่ได้อะไรแล้วนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะ เราอย่างเพี้ยวนะเธอจะชอบไหม
ซาวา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 
ถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา
โหแบบเบิ่มเบิ่มเลยอะ เบิ่มเบิ่มเลยอะ ไอ้รอบนี้รอบนี้มานานครับรอบนี้สองชั่วโมงสามชั่วโมงพอ สองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วกัน
ไม่มีอะไรแล้วนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะ เราอย่างเพี้ยวนะเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟ
ดีครับพี่ตีตกลงเจดีครับน้อง ไปสิบห้านาที
เธอไปดูมาริฮวานา บอกให้เธอมาตรงนี้นะ จะจอดให้หลายที่ถ้า
ดีครับลุงแม็ก ครับน้อง ดีครับลุงแม็กอืมดีครับน้อง ธรรมดาหน้าตาหล่อเหมือนกันเนาะ อาบน้ำยัง อาบด้วยกันไหมล่ะครับฮะ เออเปล่าวะเพื่ออาบมุนอาบน้ำ สวัสดีครับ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 คุณครับสวัสดีครับน้องๆชาว familiecity พี่เคครับ
เดี๋ยวจู
ผมขอตั้งหน่อยครับ ผมจนแล้วครับ
เรามาทำอะไรที่เนี่ย
ผมมาดูบริษัทผมครับเนี่ย
นี่ภาษาตีไม่ใช่เหรอ
บริษัทพี่ผมไง
อ๋อ
ผมขอตังค์หน่อยได้ปะ ไม่มีตังค์แล้วดิ
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่สองหมื่นไม่ที
สองหมื่น
เงินน้อยได้ได้หลักพัน
สองหมื่นได้เปล่า หลักพันอะไรอ่ะเออตำรวจสองแปดพันอะไรวะ
โอ้โหเงินเดือนมีกระถึงหนึ่ง
อื
ไหน
ม
เลขอะไรเลขอะไรเรา
สามสามหนึ่ง ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับเฮ้ยร้องไห้พี่เคให้ตังค์
นี่ใคร นี่ใครอ่ะ
ว่าแต่เหม็นส้นตีนอะไรเหม็นตัวเองหรือเปล่าครับน้องเออเปล่ามาเหม็นมามุงมาเหม็น สวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีครับ นายหยกคนใหม่ธรรมดาครับ รูทบาทู ใช่เสียงผมเบาเหรอแป๊บนึงนะ ได้ยินปะ กลิ่นอะไรทะลุสายแลนกลิ่นตัวเองหรือเปล่าครับน้อง สตรีมยุคใหม่ โอ้ย ไม่แม่ง เพื่ออะไรครับเนี่ย stream เพื่อให้ให้ด่าผมเลยนะครับเนี่ย stream มันก็ donate บ้างคือน้อง บางทีพี่ก็เสียใจนะเว้ย พี่พิงค์ไปยัง
ก็เสร็จยังอ่ะ
แม่งขึ้นมาให้เขาด่าแท้ๆผม stream จอเดียวนะผม
stream ไหนๆไม่เห็นแจ้งเตือนเลย
ค่ายค่ายฟ้าพี่ ผม stream จอเดียวนะผมผมอ่านไม่ทันนะผมขอโทษนะครับพี่ครับ
Juckkuu กู้อีจู่อะนะ ใช่ไหม
อย่าโกรธผมเลยนะครับ ผม stream จอเดียวนะครับพี่ ผมไม่ใช่แบบสองจอแล้วแบบมาอ่านไวนะพี่อย่าด่าผมนะพี่ ผม stream ใหม่หน้าหยกพ่อหนุ่มรูทบาเทอร์นะครับพี่ เนี่ยไหนใครบอกผม stream ไม่ไหวดูคอมผมด้วยครับเดินกระลาดแบบชิวๆ โอ้โห
ตำรวจเขาจะแจ้งความกัน
ด่วนเลยครับ
แจ้งความอะไรเขาแจ้งความอะไรอ่ะ
เนี่ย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 
พอดี
แจ้งความไปสอนอเลยครับ
พอดีมีคนเขาเขาใส่ร้ายผมอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยเขาแอบดูหนูอาบ
ตำรวจฟัง ฟังก่อนได้ไหมล่ะฟังก่อนได้ไหมล่ะ ตำรวจฟังนี่อ่ะนี่เล่าเลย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 
พี่มาด่วนเลยกันล่ะ
อยู่กะลาแล้ว
เนี่ยเนี่ยค่ะเขาแอบเขาแอบดูหนูอาบน้ำค่ะ
คนไหนแอบคนไหนแอบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
คุณหัวขาว
ทุกคนสีนะ เฮ้ยมิงโก้วะ พี่ครับ พี่ครับ
ครับครับ
พี่ยืนแอคอะไรแถวนี้ครับพี่
อ๋อยืนดูอะไรเรื่อยเปิดนะครับ
แล้วพี่ถือสายหลามแอคเพื่ออะไรครับพี่
อ๋อผมเก็บก็ได้ครับ
ฮะพี่ไม่ได้เก่งทำหมาอะไรขนาดนั้นแล้วพี่มายืนแอคอะไรแถวนี้เนี่ยฮะ พี่แต่งตัวอะไรพี่แต่งตัว พี่แต่งตัวแนวอะไรพี่เนี่ย
ขออนุญาตเมื่อแป๊บหนึ่งครับ
อะไรผมไม่ให้เมอผมคุยกับพี่อยู่พี่คุยกับผมดิ ครับพี่ เออดีป่ะ เออดีครับน้อง ลาก่อนครับทุกคน
เหนื่อย
เข้ากาลาดมากด กระเป๋าไม่ได้ เจอกันครับ น้องๆหนูๆ
สกิโนะเซเลนิตี้อุซางิทำไม มีอะไรกับชื่อค่ะ
มีคนง่วงนอน
อ้าว
ไปแล้ว
โอเคไป
คิดจะหาทนายแต่ว่าทนายเป็นสภาพแบบนี้เหรอคะ โอ้โห
แย่ชะมัดเลยแย่ชะมัดเลย
ให้ตังไปจ้างคนใหม่เอาไหมคะ
อันนี้มันจะรุกรู
พี่จะด่าพี่เพื่ออะไรวะน้องโอ้ พี่ก็มีหัวใจเหมือนกันวะ ดูดิ ไม่มีหนวดพี่พี่ก็ ปวดใจอยู่นี่ได้ด้วยไอ้ก็ด่าเพื่ออะไรวะ พี่มา stream ให้เองดูแล้วว่าอะไรเองด่าพี่อะแล้วพี่มา stream เพื่ออะไรวะฮะ หัวใจพี่ก็มีเหมือนกันนะเว้ย เองดูหัวใจน้อยๆของพี่ดิ เองดูหน้าพี่ดิ เองมาด่าพี่เพื่ออะไรวะฮะ แค่แจ็คด่ามันก็ไม่ได้พออีกเหรอฮะเองจะโถมเพื่อเพื่ออะไรวะ บอกเหอะ อย่าเหอะ อ่ะเดี๋ยวโดนตบแล้วเรียงตัวนะบอกตรงอะ สาวใหม่
คุณตำรวจ
ดูเขาหลุดออกมาแล้ว
เนี่ยเขาแอบดูในที่สุดเขาก็รู้ความลับของหนูจับเลยค่ะ
คุณตำรวจเขาแอบดู
เขาแอบดูหนูอาบน้ำค่ะ จับเลยจับเลยเนี่ยค่ะใส่สูทอะค่ะ
เดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้ดูผมส่งไฟล์ให้ดู
โอ้ย
เนี่ยในที่สุดเขาก็รู้ความลับของหนูแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ยพักพักพักเธอพักสายตาเธอหน้าคนนี้
คนทนายควรไปนอนบ้างนะคะ
คุณตำรวจจับเลยค่ะหนูแจ้งความค่ะเขาแอบดูหำหนู
คนไหนคนไหน
เนี่ยค่ะใส่สูทใส่สูทสีม่วงเนี่ยค่ะ
ใส่สูทเหรอ
ใช่ในที่สุดเขาก็รู้ว่าหนูมีหำจับเลยค่ะ
Oh my god
ไปไหน
จริงจ๊ะจริงเหรอเนี่ยหนูยิ้ม you have
ไม่ได้ผมกดตัวทีเนี่ยคุณดูดิคุณดูผมกดอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณฟังเสียงดิดูดิ
ได้
คีย์บอร์ดพังแล้วยิง
ผมหลอนหูไปแล้วว่ะ
แล้ว
อืมตาย ตาย พี่บอลตาย พี่บอลตาย
เลย
คุณผู้หญิงชื่ออะไรนะคะ ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม
ลองบอกมาก่อนถ้าจำได้เท่าไหน
เปิดรอ
ซากิเงะคิตตี้คาบุกิ
อืมเนาะ
แค่แบบกดตีมยังไงแค่นั้นน่ะ ผมเปิดหลอด เปิดอะไรไงครับ เปิดหลอด เข้าไปเปิงหน้ามาแล้วครับ หรือยังไง มีไม่ให้ส่งดาวให้ยายแอนดี้คนตัวเหม็นของ Facebook เหรอวะ โอ้ยน้อง เอ็งดูตัวเองบ้างเถอะโอ้ ก็ไอจานหนึ่งซอยจุมอขมสองโต๊ะเจ็ดไปครับไปเต้ยโศกเซิร์งกันหน้าห้านอ่ะ แปะบัญชีก็ได้น้อง ผมไม่ได้หิวเงินนะพี่ ผมหิวว่าผมหิวเงินผมแปะ wallet แล้ว ไม่ได้ละกูไม่ได้ละมามึงมาไอ้ทุกตัวที่ด่ากูอะฮะ ดาวรุ่งกลิ่นพุ่งแรงโอ้โห โอ้โห โห เอ็งด่าพี่ไม่เอาทรงเลยอะพี่จุกไงจุกเจเคไงน้อง โอ้โห แม่งสรรหามาเว้ากัน ดาวรุ่งกลิ่นพุ่งตัวแรง <laughs> เฮ้ยกูจะดูคุณเล่นเกมหรือจะมาถามสารทุกข์สุขดิบการอาบน้ำกูเนี่ยโอ้กูไม่เล่นแล้วแม่งกูออกเกมแล้วไปละเจอกันหลอกพี่ครับพี่สาวครับพี่สาวขนาดผู้หญิงไม่คุยด้วยแล้วอะแม่งชีวิตเพื่อนก็ไม่คุยผู้หญิงก็ไม่คุยด้วยพี่ครับ
สวัสดีครับ
ผมไม่มีผมอยากไปทำงานนะครับพาผมไปทำงานได้ไหมอะ
ทำงานเหรอวันนี้ว่าจะไปจีเหล็กนะไปด้วยไหมอ่ะ
จีเล็กนะครับ
ใช่ครับมันคูณอยู่อ่ะไปด้วยไหมอ่ะ
คูณอะไรครับคูณเท่าไหร่ครับ
คูณสองครับ
คูณสอง
ใช่หรือว่าคูณหนึ่งจุดห้าสุ่มอ่ะสุ่มคูณอ่ะ
อะไรครับไปตีลิงไปตีลิงกับผมไหมครับ
ตอบผิดเลย ว่าว่าจะไปทำเหล็กก่อนนะคะตอนนี้เหล็กคูณก็เลยต้องกอบโกยนิดนึงอะค่ะ
แล้วเคยคิดถึงคูณบ้างไหมครับ
คิดถึงคูณเหรอ
ครับ
เคยคิดค่ะแต่เขาไม่คิดถึงก็เลยไม่คิดแล้วค่ะ
คูณไหนครับมนแคนแก่นคูณหรือเปล่า
อะไรคือมนแคนแก่นคูณคะ
อ่าคุณรู้จักเหรอ
ไม่รู้จักค่ะ
คุณไม่เคยฟังเพลงหลวงพ่อตะโกเหรอ
ไหนคุณลองลองให้ฟังหน่อยสิคะ
แบกแบกใจโซโซไปวัดตะโกอ่ะ
แบกใจโซโซไปวัดตะโก
ใช่ครับน้อง
อะไรนะนะกินขนมตะโก
อะไรคือกินขนมโตโต้ครับ
เอ้ยทำเกียรติอยู่ค่ะอะไรนะ อ๋อพอทำอีกสิบอันได้ปะโอเค
ตะโกแรงมากเลยตะกี้
ฮะคุณชอบกินขนมตะโก้เหรอคะ
โอ้
อร่อยไหม
พี่อะไรนะครับ
คุณชอบกินขนมตะโก้เหรอคะอร่อยไหม
ขนมตะโก้
ใช่ใช่ใช่
ผมบอกผมหมายถึงว่าแบกใจโซโซไปวัดตะโกคุณไม่รู้ไม่เคยฟังเพลงนี้เหรอหลวงพ่อรวยปะวัดตะโกนี่หลวงพ่อรวยปะรู้จักหลวงพ่อรวยไหมครับตอบดีครับ
ใช่ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะคุณจุกจิกทำไมคุณจุกจิกคุณจุกจิกไม่คุยกับแมวน้ำเลย
ผมไปแล้วครับผมไปละ แหมคุยกับใครไม่เคยเข้าใจ ผมควรแบบยืนอยู่แถวนี้เดี๋ยวไปทำงานดีวะ ผมถามทุกคนดิ ฮะ เหม็นอะไรวะ แม่ง เหม็นตัวเองหรือเปล่า ลองดมไปเลยเจอลงจักรแล้ตัวเองอ่ะ กินแรงแซงใคร เออครับ ผมเองครับ ผมเอง นัก stream หน้าใหม่ ดาวรุ่งกลิ่นพุ่งตัวแรง ผมเองครับ ผมเองครับทุกคน
โอเค
เอาเลยครับ โถมผมมาเลยครับ ผมยอมแล้ว จุกเอง จุกเอง จุกดาวรุ่งพุ่งกลิ่นพุ่งตัวแรงเอง จุกเองครับ
พี่อยู่ไหม
ผมเองครับ
คุณอยู่ไหม
แต่งตัวอย่างลาบฉาบปูนอยู่ไทย อืมครับ ผมเองครับ ผมเองครับน้อง แอคเพื่ออะไรครับ เอาแล้วทำไมอ๋อ มีอะไรเปล่า เองมีอะไรกับพี่เปล่า หล่อไปเท่าก็หล่อไปเท่าอ่ะทำไมอ่ะ สรุปไม่ได้เล่นแล้วเกม มา คุยแชทจบ เป็นวันแรกที่ดีครับ ดีมากครับ ดีครับ ดีจนไม่อยากจะ stream อีกแล้วครับ แบบดีเกินครับ ต้อนรับดีเกิน แม่ง ในแชทคนอื่นแล้วบอกอยากดูเรียกอยากดูเล่น อยากดูเล่น พอพอ stream ปั๊บแม่งด่ากูใส่ไม่เอาเลยไม่เอาทรงแล้ว ด่าไม่เอาทรงแล้ว เออ แม่ง